โอ๋ ภัคจีราเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังประกาศเลิกสามีร้านทอง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวสวยที่ล่าสุดได้ออกมาประกาศลดสถานะกับสามีทำเอาวงการบันเทิงตกใจเป็นอย่างมากสำหรับโอ๋ ภัคจีราเมื่อทางด้านนักแสดงพิธีกรสาวโอ๋ ภัคจีราประกาศเลิกฟ้าผ่าสามีเฟียส มธุกรหลังทั้งคู่คบหาดูใจกันมานาน 13 ปี และมีลูกสาวด้วยกัน1คนคือน้องแสนดีโดยทั้งคู่ได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นแค่พี่น้องและทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับน้องแสนดีเท่านั้น โดยทางด้านโอ๋ ภัคจีราประกาศเลิกสามีเฟียส มธุกรผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าตอนนี้โอกับพี่เฟียสได้เปลี่ยนสถานะเป็นแค่พี่น้อง เรื่องของเราสองคนเป็นเรื่องละเอียดอ่อน โอขอพูดที่นี่ที่เดียว ไม่ขอออกรายการและสัมภาษณ์ใดๆเพราะเราสองคนยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกร่วมกัน เราไม่ได้เกลียดกันโกรธกันโอขอให้ทุกคนเข้าใจ โอขอบคุณปาม้าและพี่น้องครอบครัวพี่เฟียสที่เอ็นดูโอมาตลอด และขอบคุณพี่เฟียสที่ยังเป็นพ่อที่ดีของลูก ล่าสุดทางด้านโอ๋ ภัคจีราเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังประกาศเลิกสามีร้านทอง โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์รูปภาพ พร้อมกับได้ระบุข้อความเพียงสั้นๆว่าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ จากใจมีเพื่อนๆวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจกันเพียบ